อ่ะเฮ้ยพี่ครับเอ่อที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหม
เออใช่ทำไม
พี่จ้างผมได้ไหม
จ้างมึง
คือผมไม่มีงานทำอ่ะพี่
น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอ
โอเคยามาเลี้ยงหมีและจะมีเลี้ยงหอยส่วนนาลีขายหอยและจะมอยขายหมียานัดหมอมีแก้ฟรีแก้เหตุแต่ว่าการแพทย์หมอชิดแก้เหตุแก้ฟรีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูแต่จะเอาหูหมูมาใส่ในหูหมีหูหนูหูหมีเอาหูหมีมาใส่ในหูหมูแต่แต่ไปผัดเผ็ดจะเป็นเห็ดหูหนูทหารถือปืนแบบเปิดเปิดบกตึกตกปึกหมูหมึกกุ้งหมึกหนึบเนื้อหมึกเลอะหกโมงมุงเลอะหมึกครึ่งหมูหมึกกุ้งหูหมูตุ๋นต้มนึ่งกินมันติดเงือกกินเผือกติดฟันกินให้มันกินให้เหงือกติดให้เหงือกติดฟันจะฟาดฟัดฟัดกินฟาดฟาดผ่านกันยโด
มีไหม
มี ตาตีตกต้นตาลตายตีใต้ใต้ต้นตาลละโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงร้อยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีซูสีชูสีซูสีซูสีชูสีชูสีชอบสีชูชีหีบมากมายลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี่หีบหีบหาเห็นหีบหีบหนีบนี้กันมากมายเห็นหีบลายหายเห็นหีบหีบหีบเห็นมาหาโมเห็นโหมาโหมานะโหมีโหนี่เห็นโม